สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทิดสมปองโพสต์ขอโทษจากใจหลังเจอมรสุมลูกใหญ่ หลังเจอมรสุมหลายลูกทั้งกรณีผิดสัญญากับนางพันธุ์ทิพา ศกุณต์ไชย หรือเจ๊ติ๋มทีวีพูลจนมีการออกมาแถลงขยายผลปมหนี้สินกว่า 10 ล้านบาท จนลามไปสู่การครอบครองที่ดินกว่า 300 ไร่ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ว่าที่ดินดังกล่าวรุกที่ป่าหรือไม่นั้น ล่าสุดนายสมปอง นครไธสงหรือทิดสมปองได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจข้อความว่า ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ และขอเวลาเพื่อที่จะกลับมาสร้างความสุขให้กับทุกท่านอีกครั้ง จากใจไอ้ปอง ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์นับหมื่น แชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจนับพันคน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ topnews ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ